เมื่อกี้ในวิดีทัศน์ท่านเห็นกันแล้วว่างบประมาณการศึกษาสูงมาก หกแสน บาท หกแสนล้านบาทต่อปีเนี่ยเป็นภาพรวม แต่เมื่อแตกออกมาเป็นผู้จ่าย ภาครัฐส่วนกลางนะครับ จ่ายอยู่ประมาณ สี่แสนล้านบาทต่อปี ภาครัฐส่วนท้องถิ่นในที่นี้ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอบจเทศบาล อบตเนี่ย ใช้เงินอยู่ประมาณสี่ประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทต่อปี ครัวเรือนเนี่ยหนึ่งแสนล้านบาทต่อปี แม้ว่าเราจะมีการเรียนฟรีอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าครัวเรือนยังคงจะต้องควักออกมาจ่ายในแง่ของค่าเดินทางของเด็ก ค่าอุปกรณ์ แล้วก็ค่าเรียนพิเศษต่างๆ มากมายนะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทต่อปีอันผู้จ่ายหลักก็ยังเป็นภาครัฐอยู่ แต่ว่าครัวเรือนก็ยังจ่ายสูงทีเดียวนะครับหนึ่งในห้า ทีนี้พอกลับมาดูทางด้านจังหวัดบ้างครับ ตัวเลขงบประมาณที่ดูสูงมากของระดับ ประเทศ พอดูอยู่ในระดับจังหวัดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาทต่อปีต่อจังหวัดนะครับ ถ้าเป็นส่วน แบ่งเป็นส่วนต่างๆ ภาครัฐอยู่ประมาณ ห้าพัน ล้านบาทนะครับต่อปีต่อจังหวัด ภาครัฐส่วนท้องถิ่นเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทเท่าๆกับภาคครัวเรือน ก็คือพูดง่ายๆว่า ภาครัฐเนี่ยช่วยจ่ายอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทจากส่วนกลาง ท้องถิ่นจ่ายเองอยู่ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ แล้วก็ครัวเรือนจ่ายอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท ทีนี้เรามาดูจำนวนโรงเรียนดูนะครับว่าทั้งประเทศเนี่ยมีโรงเรียนอยู่ประมาณ สามหมื่นสองพัน โรงเรียนทั่วประเทศ มีครูอยู่ถึง หกแสน คน ดูเป็นจำนวนตัวเลขที่อย่างสสคเองนะครับ ดูว่า สามหมื่น กว่าโรงเรียนเรายังทำงานด้วยค่อนข้างยากนะครับ ครูตั้ง หกแสน คนก็รู้สึกว่าเป็นจำนวนที่มาก แต่พอเราลองมาซูมดูในระดับจังหวัดนั้นนะครับ เราพบว่าจำนวนโรงเรียนมีอยู่ประมาณ ห้าร้อย โรงเรียนเท่านั้นเองครับ ห้าร้อย โรงเรียนเนี่ยเป็นจำนวนที่น่าจะพอทำงานด้วยได้ใช่ไหมครับ เรามีครูอยู่ประมาณ แปดพัน คน ถ้าเกิดจำสไลด์เมื่อกี้ได้เรามีคนอยู่ประมาณ เจ็ดแสน คนในจังหวัด ถ้าคน เจ็ดแสน คนในจังหวัดจะลุกขึ้นมาทำงานร่วมกับโรงเรียน ห้าร้อย โรงเรียน ครู แปดพัน คน ฟังดูเหมือนเป็นตัวเลขที่จังหวัดน่าจะลุกขึ้นมาทำงานได้นะครับ อย่างมีประสิทธิภาพไหมครับ ทีนี้สไลด์สุดท้ายที่จะเป็นเรื่องของตัวเลขนะครับ เราลองมาดูตัวเลขเด็กดูบ้าง เมื่อกี้เราเห็นงบประมาณ เราเห็นครู เราเห็นโรงเรียนแล้ว เรามาดูเด็กครับ เพราะว่า ในระดับประเทศเนี่ยเรามีเด็กอยู่ประมาณเอาอายุ สามถึงสิบแปด ปีนะครับ ที่เป็นเด็กในวัยเรียน เรามีอยู่ สิบห้า ล้านคน ถ้าเกิดตัดเป็นส่วนของจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ย มีจังหวัดละประมาณ สองแสน คนครับ จากตัวเลขสูงขนาด สิบห้า ล้านคน ถ้าเกิดเป็นต่อจังหวัดเนี่ย อยู่ประมาณ สองแสน คนต่อจังหวัดเท่านั้นแหละครับ ถ้าเป็นแบ่งออกมาเป็นช่วงอายุนะครับ เด็กปฐมวัย สาม ล้านคนระดับประเทศ ถ้าเป็นระดับจังหวัดก็เหลือ สี่หมื่น คนครับ สี่หมื่น คนก็คือเด็กปฐมวัย สามถึงห้า ปีที่อยู่ในอนุบาล ศูนย์เด็กเล็กในการดูแลของท่านทั้งหลายที่มาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เด็กวัยเรียนในระบบการศึกษามีอยู่ สิบ ล้าน สิบจุดสอง ล้านคนในระดับประเทศ ถ้าเกิดเป็นระดับจังหวัดก็ตกประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คน นะครับ ต่อจังหวัด นั่นคือเด็กในระบบการศึกษานะครับ ทีนี้ กลุ่มเด็กกลุ่มที่เราพูดคุยกันบ่อยมากในการประชุมเสวนาซีรีส์นี้นะครับ ก็คือเด็กและเยาวชนด้อยโอกาส ซึ่งอาจารย์อมรวิทย์ท่านเคาะตัวเลขออกมาให้เรานะครับ ว่าเด็กเยาวชนด้อยโอกาสในระบบเนี่ยมีอยู่ประมาณ สอง ล้านคน ซึ่งอาจารย์อมรวิทย์จะบอกเราเสมอว่าเป็นเด็กกลุ่มเสี่ยงที่พร้อมจะหลุดออกจากระบบการศึกษาได้ตลอดเวลา เป็นเด็กที่ยังอยู่ในระบบการศึกษาในปัจจุบัน แต่ในวันพรุ่งนี้เขาอาจจะหลุดออกมาได้ด้วยความยากจน ความพิการนะครับ หรือว่าปัญหาทางด้านสังคม หรือว่าครอบครัวที่พร้อมจะให้เขาหลุดออกมาได้นะครับ อีกยังมีอีก สอง ล้านคนที่เป็นเด็กด้อยโอกาส แต่กลุ่มนี้อยู่นอกระบบ ซึ่งเป็นเด็กกลุ่มที่อาจารย์สมพงษ์จิตระดับได้ทำงานร่วมกันด้วยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งก็คือเด็กที่หลุดออกมาแล้ว หรือเด็กที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบการศึกษาเลย เนื่องจากมีปัญหาทางเศรษฐกิจสังคมหรือว่าครอบครัว ซึ่งเมื่อดูเห็นตัวเลข สอง ล้าน รวมกันเป็น สี่ ล้านคนตรงนี้ดูเหมือนเป็นตัวเลขที่จำนวนสูงมากเลยนะครับ แต่พอดูในระดับจังหวัดแล้ว ตัวเลขไม่สูงมากนะครับ เป็นตัวเลขที่จังหวัดเป็นจำนวนที่ สองหมื่นเจ็ดพัน คนในระบบ แล้วก็เด็กด้อยโอกาสนอกระบบอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน คนเช่นกัน โดยประมาณนะครับ เป็นค่าเฉลี่ย ซึ่งตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ถ้าเกิดเรามีคนอยู่ตั้งในจังหวัดตั้ง เจ็ดแสน คนนะครับ งบประมาณการศึกษา เจ็ดแสน กว่าล้านบาท เจ็ดพัน กว่าล้านบาทนะครับ โรงเรียนกับครู ครู แปดพัน คน มันน่าจะเป็นตัวเลขที่ เราชาว จังหวัดเนี่ยสามารถที่จะลุกขึ้นมาช่วยเหลือให้เด็กหลักเรือนหมื่นเหล่านี้ ได้มีโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพได้ใช่ไหมครับ